ที่สุดของ Power ในร่าง เก้า ดาว MAX P หนึ่งร้อย ปล่อยไว หนึ่ง วิอัพพรสวรรค์ตัน ที่มีพลังโจมตีรวมสูงสุดถึง สี่สิบสาม ล้าน และยังมี damage skill สูงสุดถึง แปดพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในดอกเดียว จะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับ มาพบผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ไอ ดี เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ต เพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง เจ็ดสิบ บาทได้จากช่อง macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกม Roblox ทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้ Page Facebook มารุช็อปโนหนึ่งลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ มาครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้ทำการรีวิวที่สุดของเดนจิไปแล้ว คราวนี้ถึงตาคู่เทพอีกหนึ่งตัวของเจ้า Power กันบ้างครับผม ที่ได้ปั้นร่าง เก้า ดาว Max นะครับผมรวมกระทั่งถึง P หนึ่งร้อย ด้วยแถมอัพพรสวรรค์จนตันอีกต่างหาก สี่ ขั้นเต็มรวดเลยนั่นเองเนาะโดยพรสวรรค์ขั้นที่ หนึ่ง หรือพรสวรรค์หลักของเจ้า Power นี้นั้นจะทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถตีศัตรูได้แรงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ หรือ skill damage ก็ตามแต่นั่นเองเนาะและความสามารถนี้จะทำงานในเงื่อนไขก็คือ เมื่อตัวของ Power เนี่ยโจมตีปกตินะครับใส่ตัว summon หรือตัวที่เปลี่ยนแปลงสภาพไประหว่างการต่อสู้ก็คือพวกโดนเสกอะไรเป็นรูปร่างต่างๆ นานานั่นเองนะครับผมส่วนพรสวรรค์ขั้นที่ สอง สาม และ สี่ นะครับจะเป็นพรสวรรค์เพิ่ม status หรือเรียกว่าพรสวรรค์เพิ่มพลังก็ได้โนเพิ่มรวม skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในขั้นที่ สอง เพิ่มพลังชีวิตอีก สาม เท่าในขั้นที่ สาม และเพิ่มพลังโจมตีกายอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในขั้นสุดท้ายนั่นเอง เรียกได้ว่าจุดเด่นหลักของมันเลยก็คือการทำ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนั่นเองนะผมและแค่นั้นยังไม่พอนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยมี damage skill สูงถึง สี่พันสามร้อยเปอร์เซ็นต์บวกกับการลดต้านศัตรูอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมทำให้รู้เลยนะครับว่า เฮ้ย ถ้าโดนเข้าไปขนาดนี้เนี่ยศัตรูไม่น่าจะยืนอยู่รอดได้ง่ายๆ แม้จะเป็นสายพลังก็ตามแต่ถูกต้องไหมครับผม แถมยังมี skill ใบติดตัวด้วยนะครับ และความสามารถ hyper ของเขาเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยครับผมที่มาพร้อมกับความสามารถ เก้า ดาว ร่างโคลนนั่นเองเนาะแต่แค่นี้ยังไม่เพียงพอครับผมเพราะว่าเจ้า Power นี้นั้น ยืนอยู่ที่จุด สี่ร้อย ครับผมค่อนข้างที่จะไกลเลยนั่นเองเนาะและแถม skill อันนี้ของเขานะครับเห็นอย่างนี้เนี่ยยิงกว้าง สี่ร้อยหกสิบ จุดกันเลยทีเดียวถึงแม้มันจะไม่ข้ามกลุ่มหลังก็ตามแต่นั่นเอง แถมโดยดั้งเดิมของตัวมันเองเนี่ยยังมีค่าแฝงหลบ skill ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนั่นเองนะผมทำให้การใส่เกียร์ของเราค่อนข้างที่จะ ง่ายนิดนึงนะครับ ชิ้นแรกครับดาบราชาจระเข้ครับพลังโจมตีกาย ลด cooldown skill โดนแน่นอนแล้ว option สี่เลือกลด cooldown แถมมี skill พัดเพิ่ม N เปอร์เซ็นต์ damage อีก เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะช่องถัดมาผมแว่นกันลมของไทจิครับพลังชีวิตต้าน skill ลดแร่ option สี่เลือกอัปเกรดท่าครับผมและปิดท้ายด้วยแหวนทองครบรอบ สิบ ปีครับหลบ skill ต้าน skill ลดแร่และ option สี่เลือกลดแร่นั่นเองเนาะแล้วครับเดี๋ยวเราลองไปจับ test ใน stage หลักกันหน่อยดีกว่าครับผมว่าร่างสุดยอดขนาดนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร กับด่านเจ้าประจำ สามร้อยเก้าสิบหก ครับขอตีกับบอสนกนิดนึงว่า damage เป็นอย่างไรนั่นเองเนาะซึ่งก็น่าจะรู้ๆอยู่นะครับไม่ต้องมีลดต้านก็ได้สำหรับเจ้าบอสนกเนี่ยเพราะว่าตัวมันไม่มีต้านอยู่แล้วน่าจะดอกเดียวบินนะครับผมอ่ะมาลองดูกัน buff ออกมาเต้นหน้าบ้านผมติดหัวช้าไปเล็กน้อยแต่ก็ยอมรับได้อยู่นะครับอ่ะผมปล่อยเพิ่มเลยแล้วกันโอ้โหนี่แค่ตี cri นะเนี่ยโอ้ยังไม่ได้ออก damage skill เลยบอสนกจะตายแล้วโอ้โหอะไรมันจะตีแรงขนาดนั้นเพราะว่าพลังโจมตีรวมของเขาเนี่ยที่เป็นต่อวินะครับอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านผมนี่ยังไม่รวมพรสวรรค์นะหากอยากรวมกดเข้ามาดูใน status ตรงนี้ครับและพลังโจมตีรวมทั้งหมดนะผมตอนนี้ status เดิม สี่ล้านสามใช่ไหมบวกกับค่าอะไรทั้งหมดลงไปอีกเนี่ยอีก สามสิบแปด ล้านกว่าๆรวมแล้วเกือบ สี่สิบสาม ล้านผมตีแรงจัดๆแรงกว่าสายไหวพริบซะอีกและขอดูอีกหนึ่งรอบได้ไหมขอทาง damage skill กันบ้างนะครับเมื่อกี้ตื่นเต้นตกใจระดับเวอร์ไปแล้วเนาะสำหรับทาง cri นะโกงเลยทีเดียวและรอบนี้โชว์กันไปครับผมหนึ่งดอกแตกตามคาดถัดมาผมด่านที่ สี่ร้อยแปด มา test ความแม่นยำของเจ้า Power กันหน่อยนึงนะครับผมปล่อยไปเลยมาออกมาเต้นออกมาเต้นผมเดินเข้าตำแหน่งแล้วตีปกติไปก่อนไม่เป็นไรเราปล่อยเพิ่มนะ ออก skill ทุบไปแล้วหนึ่งป้าบครับผมประมาณ สองสาม ตัวก็ถือว่าแม่นในระดับหนึ่งเนาะและถัดมารอบที่ สอง เพื่อเป็นการการันตีจริงๆนะครับว่าเจ้า Power ไม่ได้มีการข้ามกลุ่มหลังแต่อย่างใดเราจะมา test การข้ามกลุ่มหลังกันว่ามันไม่มีนะผมใครคิดว่ามีมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั่นเองครับผมให้ศัตรูเดินมาจูบหน้าเลย ค้อนทุบลงไปตัวแรกขึ้นว่าพลาดอยู่อันนี้เห็นกันชัดเจนเต็มเต็มตาทุกคนเนาะว่าตัวแรกยังโดน damage skill ขึ้นว่าพลาดเพราะมันหลบได้นั่นเองนะครับไปขออีกสักดอกหน่อยดิเพื่อความชัวร์นะครับผมค้อนให้พี่หน่อยอย่า cri อย่างเดียวค้อนลงไปยังขึ้นว่าพลาดตัวเบลเลอร์เทอร์อยู่เลยนะครับอันนี้เต็มตาทุกคนนะนี่เห็นไหมขึ้นพลาดแล้วก็โดนกองหน้าทุกตัวแต่ว่า skill มันกว้างเฉยๆเนาะแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยเป็นการเอาค้อนกระโดดทุบไปข้างหลังแต่ว่าตัวข้างหน้าก็ยังโดน damage ตามปกติเพราะมันไม่มีการข้ามกลุ่มหลังนั่นเองเนาะเพียงเพียงแค่แอนิเมชันหลอกตานั่นเองว่ามันข้ามกลุ่มหลังแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผมเพราะว่า skill มันกว้างถึง สี่ร้อยหกสิบ จุดนั่นเองและปิดท้ายกันด้วยด่าน สี่ ร้อยสี่สิบสี่ ผมกับบอสห้องแลบมาดูกันซิว่า Power เอาบอสลงในกี่ดอกไปก่อนหนึ่งป้าบโอ้โหทีเดียวตายเลยเออเฮ้ยในประวัติศาสตร์นี่ยังไม่เคยมีตัวไหนเปรี้ยงเดียวจอดเลยใช่หรือเปล่าเอ่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ไม่ต้องพึ่งลดต้านด้วยซ้ำนะโอ้โหร่างเก้าดาว max พลังโจมตีมันสุดจริงๆว่ะถ้าทาง cri ตีปกตินะครับผมรวมกันถึง damage skill บอสห้องแลบก็ยืนไม่อยู่ครับผมและต่อมาจับมา พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งโดยคู่แรกขอเจอกับเจ้าเรมสายไวท่าน้ำที่นิยมใช้กันมากที่สุดในปัจจุบันนั่นเองเนาะใส่ดาบราชาจระเข้ผมชุดนักเรียนลาโน่และตาของเด็กที่ถูกเลือกมีอัปเกรดธาตุโดนแน่นอนคราวนี้เราลองไม่ใช้อนุบิสรับจรวดหน่อยไหมเอาตัวชนเพียวๆนี่แหละดูสิจะรอดไหมเพราะว่าเราจะปล่อยกันรัวๆขอทุบหนึ่งทีอ่าเจอธาตุน้ำที่เราแพ้ทางกันเจ้าเรมยังไม่ตายง่ายๆเหมือนกันแต่ว่าเจอทางคริเข้าไปจุกอยู่ครับผมเรมถึงกับบินกันเลยทีเดียวครับเอาเรื่องจัดโอ้โหแรงจริงนะโดย damage skill ก็คือลดต้านกันไปก่อนนะผมแล้วก็ซ้ำ damage ลงมาอีกทีก็แตกแล้วเหมือนกันนะหรือจะเป็นทางครีก็เอาเรื่องจัดเลมก็ไม่รอดลำดับถัดมาคู่ที่สองขอจับมาเจอกับสายพลังกันบ้างนะผมเพราะว่าเมื่อกี้เรารู้จุดเด่นกันไปแล้วนะครับว่าเจ้า Power เนี่ย damage มันเวอร์จริงๆขนาดเรมมันยังไม่อยู่เลยผมเลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนเป็นสายพลังเนี่ยจะเอาลงหรือเปล่าครับผมตัวแรกที่คนนิยมใช้กันครับสำหรับเจ้าอควานั่นเองเนาะหลบหนึ่งร้อยต้านหนึ่งร้อยครับผมมีโดนแน่นอนคราวนี้อัปเกรดร่างมาเป็นเก้าดาว max ใส่สุดแล้วแก้มือกันหน่อยดูสิว่า Power จะเอาอควาลงได้หรือเปล่าหากใครจำไม่ได้ร่าง hyper นี่คือนิ่งนะครับอควาไม่สนใจอะไรเลยนะยืนเฉยสบายใจเฉิบและเก้าดาว max นี่เหมือนจะยังเอ้ยเอาเอาลงวันนึกว่าเอาไม่ลงนะครับโอ้ทุบไป สาม สี่ ห้า ทีอยู่เหมือนกันนะใช้เวลาอยู่แต่ว่าเขาดึงลงได้ครับผมตอนแรกนึกว่ามีแต่ลิฟต์เท่านั้นที่ดึงเอาคาลงได้เฮ้ย power มันก็เอาลงว่ะขนาดแพ้ทางธาตุนะเนี่ยแต่ว่าก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่าอาความันมีป่วนใบนะทำให้ออก skill ค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองเนาะได้แต่ตี cri กันเป็นหลักนะครับลำดับต่อมาเจอกับซากาตากินโทคิหน่อยครับผมอีกหนึ่งตัวชนที่คนยังนิยมใช้กันมากๆใน meta เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนั่นเองนะครับผมการใส่เกียร์ก็หลบหนึ่งร้อยต้านหนึ่งร้อยมีโดนแน่นอนหากใครจำไว้ได้ตอนร่าง hyper นี้สกิดคุณกินค่อนข้างที่จะเร็วใช้ได้อยู่เหมือนกันแต่คราวนี้เนี่ยอัพมาเป็นเก้าดาว max แล้วมาเจอกันใหม่เนี่ยจะเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเปล่านั่นเองครับผมค้อนทุบไปแล้วครับผมโอ้โหติดหัวรัวๆและล้มไปแล้วหนึ่งป้าบครับเมื่อกี้ สองสามดอกแตกเลยใช่ไหมทุกคนโอ้ค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นเยอะนะครับก่อนหน้านี้เหมือนจะ ห้าหก ทีไหมเออจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่านานกว่านี้นะอันนี้คือแป๊บเดียวแตกนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดนะยังดีนะ power ไม่มียกเลิก buff ด้วยเนี่ยนะครับยังดีนะครับผมตัวคุณกินเขาก็เลยมีเกาะเลือดช่วยอยู่ก็เลยอาจจะตายยากหนึ่งเมื่อติด buff นั่นเองลำดับถัดมายังคงเป็นสายพลังครับผมแต่คราวนี้เป็นธาตุมืดกันบ้างครับอย่างเจ้าบราวช้างผมที่หลายคนน่าจะมีการหยิบจับกลับมาติดในทีม meta combo ตัดแร่เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนั่นเองเนาะบราวช้างครับใส่หลบหนึ่งร้อยต้านหนึ่งร้อยมีโดนแน่นอนคู่นี้เรายังไม่เคยจับมาเจอกันครับผมลองรอบแรกในล่างสุดทั้งสองฝั่งดูซิว่าจะเป็นอย่างไงเพราะบาวช้างนี่ขึ้นชื่อว่าถึกพอๆกับคุณกินเลยนั่นเองนะครับผมและยังไงที่ทุบไปก่อนหนึ่งป้าบอีกสักป้าบยังเฉยประมาณสามทีแตกครับผมถ้าหลบไม่ได้เลยนะเต็มสามทีนะครับเพราะว่า power มีลดต้านช่วยอีกหนึ่งชั้นเนาะมันก็เลยได้เร็วขึ้นหน่อยครับผมในการล้มช้างนะโอ้โหยาล้มช้างชั้นดีเลยนะผมที่มาของคำว่าล้มช้างจริงๆส่วนทางด้านของสายไหวพริบนะผมขอจับตัวแทนแค่สองตัวพอบาวร็อกและบอสเมื่อผมสำหรับบาวร็อกครับผมใส่อัปเกรดธาตุนะครับแล้วก็โดนแน่นอนบวก damage N เปอร์เซ็นต์ดาบแสงชิ้นใหม่นั่นเองโดยที่ผมคัดมาแค่สองตัวนั้นเป็นเพราะว่าถ้าไปตีตัวอื่นเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมนะเพราะว่ามันก็ซัดกันไปซัดกันมา damage มันแรงกันอยู่แล้วนะไหวพริบกับเจ้า power นั่นเองนะครับแต่ว่าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าพวกโดนตัวสุดๆเนี่ยมากระทืบเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะของบาวร็อกก็ใส่จุดเนาะมี N เปอร์เซ็นต์ damage มีตัวของอัปเกรดถ้าผมคิดว่าน่าจะพอเห็นอะไรได้อยู่บ้างนะครับแต่ว่า power นี่มันยิงซัดเละเลยนะโอ้ก็รับ damage บาวร็อกได้อยู่นะไม่ธรรมดาของ power โอ้หลบก็เก่งด้วยนะครับแล้วก็โดน damage จากบาวร็อกประมาณ สองสาม ทีนะครับถือว่าไม่เร็วไม่เร็วสำหรับสายไวที่เราคิดว่าบอบบางมาตลอดและสุดท้ายผมเจอกับบอสมืดเซตเกียร์ meta N เปอร์เซ็นต์ damage นะครับแล้วก็มีตัวของอัปเกรดธาตุโดนแน่นอนดูซิผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับผมปล่อยกันแบบรัวๆไปเลยละกันใน auto ด้วยมาบอสมืดดูนี่จะปล่อยตัวทันหรือเปล่าเราปล่อยวิเดียวผมแล้วก็ทางคลิปเปี้ยงยังไงบอสก็แตกแน่นอนครับผมและบอสจะมีโอกาสได้สอยไหมอ่ะได้สอยได้เล่นอยู่ ก็ถ้าติดถุงเงินแบบนี้แสดงว่ายิงหนึ่งเปรี้ยงไม่ตายนะครับผมต้องมากกว่าหนึ่งทีแน่นอนและอาจจะประมาณ สองถึงสาม สี่ พอๆกับบาวร็อกนั่นเองนะครับอือหือถึกใช้ย่อยนะเนี่ยขนาดเป็นสายว่องไวนะอันนี้ผิดคาดไปหน่อยผมนึกว่าเปรี้ยงเดียวจะจอดเลยและขอแถมอีกหนึ่งตัวกับเจ้าคางงูระครับผมเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราจะเล็งเห็นได้เลยว่าเฮ้ยมันถึกเป็นพิเศษเลยนะเลยขอจับมาเจอท่าที่แพ้ทางแบบเต็มๆและ damage หนักสุดๆอย่างท่าน้ำกับเจ้าคางงูระนะผมใส่หลบหนึ่งร้อยต้านครึ่งหนึ่งมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนไหนดูซิว่าเจ้าตัวของ Power เนี่ยจะโดนกี่ดอกนะครับผมโดยปกติแล้วควรจะหนึ่งดาบแตกนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปตามที่เราคาดหรือเปล่าเพราะว่าแพ้ทางนี่หนักอยู่แล้วครับสำหรับเกมเกมนี้และเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆครับผมหมาชนหนึ่งที บินไปหวันทันควันนะครับนี่ถ้าหลบมาได้คือแตกทันทีนะครับผมและคราวนี้ลองมาเล่น พี วี พี เป็นทีมกันบ้างดีกว่าครับและตาที่หนึ่งครับผม เจอตึงทุกทีมนะคราวนี้เจอเดนจิด้วยนะครับเอามาลองดูเขาไม่มีตัวบินเนาะขออนุญาตเอาทีมตัวพื้นล้วนๆไปสู้ละกันครับผมมี Power กับเดนจิในทีมเดียวกัน Let's go ป่ะนะปล่อยไปปล่อยไป ดูซิจะไหวหรือเปล่าเอาแช่ช่วยตั้งแต่ต้นเกมกันนิดนึงนะครับผมกด auto ด้วยนะครับและจากนั้นเรากดอมตะไปอย่างงก item ผมใช้ได้ใช้นะครับยังไงดีจังหวะนี้เราได้เปรียบไม่เอ่ยเจ้าค้อนทุบลงไปเมื่อกี้โอ้โหติดเขาเต็มครับสำหรับเดนจิฝั่งตรงข้ามและติดดื้อด้านตั้งแต่ออกจากหน้าบ้านเลยโอ้โหแตกเร็วมากครับผม damage ลดต้านจากเป้า power นี่คือเอาหนักจัดโอ้เขาเอาให้ไงแล้วเราไม่มี item ไม่เป็นไรครับฝั่งตรงข้ามนี่แตกเรียบไปแล้วนะครับโอ้เขาเรียกตัวมาใหม่แล้วว่ะเพราะว่าเมื่อกี้เขาฆ่าเราได้ได้แรกคืนไปนะผมแต่ว่าเหมือนเราจะยังไม่เพียงพล้ำนะครับผมน่าจะได้อยู่นะโอเคครับผมเก็บกวาดอีกหนึ่งครั้งและหายเกลี้ยงหมดทีมครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัด power ค้อนทุบรัวๆจังหวะนี้ทุบแบบไม่ยั้งโอ้โหหน้าแหกกันเลยบอกเลยโดนทุบขนาดนี้และตาถัดมาครับผมคราวนี้เจอ power คู่กับเดนจิสองตัวเลยว่ะและไม่มีตัวบินครับผมป่ะพื้นชนพื้นกันครับผมดูสิว่าจะเป็นอย่างไรนะเออมาไม่กลัวอยู่แล้วผม power เราก็มีนะอย่าไปหยองอย่าไปหยองขอทุบไปสองทีบินไปครึ่งกองเมื่อกี้นี้ใครมองเห็นกันทันนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้ผมเหล่ตาไปมองยังเห็นเลยนะค้อนลงปุ๊บบินปั๊บนะครับ damage เขาแรงจริงๆนะและในโหมด พี วี พี ปกติเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าทุกทีมเขาใช้ตัวของโคนี่สล็อตกันบนลีกระดับสูงเนาะเพราะตัว meta นะครับทำให้มีลดสล็อตโน้ตและบังคับให้พรของเจ้า Power มีโอกาสติดค่อนข้างที่จะสูงมากเองเนาะเพิ่ม damage สูงถึง แปดพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่รอบนี้เหมือนจะไม่ไหวผมโดนฝั่งตรงข้ามลดต้านคืนครับเขาก็มีพรบวกเหมือนกันสำหรับ Power ซัดเราหน้าแหกอยู่เหมือนกันครับผมและเรียบร้อยครับผมพ่ายแพ้กันไปอีกสักหนึ่งตาละกันนะครับผมคราวนี้เจอ Power หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไม่มีพรสวรรค์ครับผมแล้วก็ทีมเขามีแชมเปญมืดด้วยนะเอามาลองดูกันครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะไปครับผมปล่อยไปเลยมาปล่อยไปปล่อยไปโอเคโอ้ฝั่งตรงข้ามมาถึงเอาค้อนกระโดดทุบเราก่อนเลยว่ะเราแช่คืนก่อนเลยละกันไม่ต้องรีรอนะโอ้โห power ติดรัวๆบนหัวโรต้าเมื่อกี้นี้ทุกคนเห็นทันไหมหายทั้งแผงครับผมโอ้โหเวอร์จัด damage power เมื่อกี้ลงรัวๆมาสองสามทีนะหายหมดทีมเลยนะผมโอ้โหดุจริงของเท่ โอเค พายุมาก่อนนะผมจังหวะนี้แล้วเรารอสวนกลับเลยครับผมพายุกลับไปแต่เราโดนพันหน่วยยับยับเลยว่ะจะไหวไหมเอาลงได้ไหมฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหพันหน่วยยับอยู่เหมือนกันครับผมฝั่งเราโดน combo เละเลยนะโอ้โหอุตส่าห์ตอนแรกได้ฆ่าก่อนด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเหมือนกองหลังเราจะยืนไม่อยู่เพราะว่าเจ้าตัวเดนจิกระโดดข้ามไม่ให้เขาเห็นก่อนนะผมมันดันถึกด้วยไงแล้วศัตรูเห็นเราก่อนนะผมก็ยิงแผงหลังเราแตกครับผมเข้า meta ยืนไกลบทสรุปการใช้งานเจ้า Power ในร่างที่สุดแบบนี้ครับต้องยอมรับตามตรงเลยว่าเรื่อง damage นี่คือสุดจริงนะผมทุกคนน่าจะเห็นพ้องต้องกันนะครับว่ามันเวอร์มากๆครับผมสำหรับ damage ที่เขาทำได้ถ้าเขาได้เล่นนะแต่ว่าถ้าโดนฝั่งตรงข้ามยิงรัวๆ meta ยืนไกลเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เล่นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ถึกจ๋าอะไรมากมายครับสุดท้ายมันยังเป็นสายของไวอยู่มันไม่ใช่สายพลังที่แบบจะยืนได้ทั้งวี่ทั้งวันนะครับแต่บอกได้เลยว่าแค่นี้เนี่ยก็เพียงพอต่อการปั้นเก้าดาว max แล้วนะครับผมถือว่าคุ้มค่าจัดๆครับสำหรับเจ้า Power ผมเชียร์เต็มประตูไม่ห้ามใครแต่อย่างใดใครจะเล่นทางเพิ่มแร่หนึ่งมาถวยที่ตอนนี้ติดค่อนข้างที่จะดีใส่ Power เข้าไปเป็นตัวที่สามของทีมนอกจากคางูระและกินโทคิเนี่ยบอกได้เลยว่าติดยับยับแบบเมื่อสักครู่นี้อย่างแน่นอนส่วนทางด้านพรสวรรค์นั้นแล้วแต่คนเลยผมว่าจะปลดได้หรือเปล่าถ้ามีทุนปลดไว้ก็ตามล่าหาแล้วมาปลดก็ได้นะผมแต่หากงบประมาณของเราเนี่ยมีไม่เพียงพอที่จะใส่สุดขนาดนั้นนะผมเราก็ขออนุญาตแนะนำว่าปลดเพียงแค่ขั้นที่สองก็เพียงพอแล้วนั่นเองเนาะเพราะว่าขั้นที่หนึ่งเนี่ยเอาความสามารถถือว่าเป็นเรื่องดีนะผมถ้าไปต่อไหวขั้นที่สองนี่คือสุดแล้วนะครับผมส่วนขั้นสามขั้นสี่ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนั่นเองเนาะส่วนขั้นที่สองที่มันมีความจำเป็นเนี่ยเนื่องมาจากว่ามันทำให้ status สูงมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องหลบเรื่องต้านเองเนาะเหมือนกับเจ้าเดนจิแหละทำให้เราประหยัดทางด้านของการใส่เกียร์ไปได้หนึ่งช่องครับผมและหนึ่งช่องนั้นเนี่ยเราสามารถไปใส่อย่างอื่นได้เนาะยกตัวอย่างเช่นมันอาจจะโดน stun ง่ายเอาไปใส่กันมึนงงเนี่ยโอ้โหดีขึ้นเยอะนะผม power มันก็จะเก่งกาจมากขึ้นอีกหนึ่งระดับและช่วยทีมได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย